ย่านประวัติศาสตร์ย่านหนึ่งหัวแหวนเกาะรัตนโกสินทร์บางคนเรียก ไข่แดงเกาะรัตนโกสินทร์จะเห็นสะพานผ่านพิภพลีลา สร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ ห้า เชื่อมต่อถนนราชดำเนินในต่อกับถนนราชดำเนินกลางขวามือเป็นโรงแรมรัตนโกสินทร์รอยัลสะพานผ่านพิภพลีลาตั้งอยู่บนคลองคูเมืองเดิม ที่เป็นคลองชั้นในของเกาะรัตนโกสินทร์มีอีกคลองเล็กๆ ด้านซ้ายมือของภาพ ปัจจุบันโดนคร่องคลองด้วยถนนที่เป็นต้นถนนเพื่อข้ามสะพานพระปิ่นเกล้า ด้านซ้ายมือคือกรมโฆษณาการเดิมคือห้างแบทแมนกัมปานีส่วนถนนสี่เลนดูในภาพที่ขนานไปกับถนนราชดำเนินกลาง คือถนนจักรพงษ์วิ่งตรงไปจะผ่านวัดชนะสงครามผ่านปากซอยถนนข้าวสารเลยไปถึงสะพานนรรัตน์เชื่อมกับต้นถนนสามเสนที่เรียกว่าย่านบางลำพู อดีตเขียนบางลำพู ย่านบางลำพูสามเสนจะเห็นภาพในมุมกว้างมีบ้านเรือนฝั่งพระนครหนาแน่นซึ่งประชากรก็มีความหนาแน่นสูง High Density ส่วนฝั่งธนบุรีในภาพคืออีกด้านของแม่น้ำเจ้าพระยา เพราะน้ำคือชีวิตคนเลยมาอาศัยพื้นที่ริมน้ำกันมาก สมัยนั้นยังเป็นเรือกสวนไร่นาซะเป็นส่วนใหญ่ ฝั่งธนบุรีน่าจะเติบโตแบบก้าวกระโดดหลังปี สองพันห้าร้อยสิบ และปัจจุบันฝั่งธนบุรีริมน้ำเจ้าพระยากลายเป็นย่านท่องเที่ยวระดับโลก เช่นเดียวกับฝั่งพระนคร